เลือก WiFi ที่เราต้องการนะครับ วิธีการที่เราจะกดปุ่มของตัวอักษรที่อยู่หน้าแป้นของตัวเครื่องนะครับ เราจะใช้ปุ่ม ปุ่มขวานะครับ เพื่อทำการเปลี่ยน ถ้าผมต้องการที่จะเอาตัว P ผมก็กดตรงนี้ครับ จะมี เป็นตัว P อยู่ กดตัวนี้ทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัว P มา ถ้าเรากดย้ำๆนะครับ ตัว pointer ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราจะลบก็ให้กดที่สัญลักษณ์ตรงซ้ายนะครับผม ตัวนี้ก็จะลบลงไป แล้วในกรณีที่เราจะเปลี่ยนเป็นตัวตัวเลขนะครับ ก็กดปุ่มที่ปุ่มขวาไปอีก ก็จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ตัวเลข หลังจากนั้นเราก็จะสามารถกดปุ่มตัวเลขได้ เมื่อเชื่อมต่อได้แล้วก็จะเข้าสู่คำว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับ